ทุกคนวันนี้จะพามาดูคอลเลกชันไผ่ในสวนแม่เราเองค่ะ นี่เป็นไผ่โจดเป็นไผ่ท้องถิ่น ส่วนอันนี้เป็นไผ่บงหวาน อันนี้กินดิบได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไผ่ไร่ feel อารมณ์ตอนกินก็จะประมาณหน่อไม้โจดค่ะ แซ่บอยู่ ส่วนลำต้นก็จะเป็นป้องยาวมาใช้ทำจักต่อมาสานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เลิศอยู่ อันนี้นะคะไผ่กิมซุง แม่เราปลูกเยอะสุดเพราะว่าไปทำหน่อไม้ดองได้ ไผ่ซางหม่นโอ้ไม่ไผ่อันนี้เดินทางมาไกลจากลำปางนะคะ แบบเลิศแบบสับ อันนี้จะเป็นไผ่สร้างไผ่นะคะไผ่สองชนิดสุดท้ายนี้เราปลูกไว้ใช้งานนะคะ ลำต้นสูงแล้วก็ตรงแบบสับๆ
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ